โอ้โห หินทั้งแท่ง ดูทรงแล้วเหมือนจะเปิดทาง สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ นี่วันนี้นายบอสพามาดูอะไรเนี่ย
พามาดูรถขุดดูซานนะครับ รุ่นโซล่า เก้าห้าศูนย์ แอล ซี วี ครับ
เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ยังไงนะฮะ
ใช่
นี่มันห้าร้อยแล้วอะ เนี่ย นี่ครับ ขุดภูเขา นี่วันนี้นายบอสพาทัวร์ อ่าไว้ฝั่งนี้สี่ห้าศูนย์ อ๋อ remap มาแน่ทรงนี้ <laughs> โอ้ไม่งั้นถ้าเกิดว่ารุ่นนี้จริงๆนี่ก็เก้าสิบกว่าตันเลยเนี่ย เห็น ปุงกีแค่นี้บอกเลยว่า จะเท่ารถเก่งแล้ว
ใช่
search รูป
มีรูปมีรูปเดี๋ยวให้ดู ภาพประกอบ
นี่คือภาพประกอบ โอ้โห ใหญ่จริงนะ เห็นเมื่อกี้เราลงไปใช่ไหมรถบอสจอดอยู่ข้างเรานึกว่าอะไรนึกว่าใครเอามาเต็นท์แคมปิ้งมาตั้งอ่ะนึกว่าเต็นท์เฝ้ารถของ ทีมงานอ่ะ โอ้โหแม่งปุกกี้โคตรใหญ่นะกี่คิวสองสอง
สามจุดสองคิว
ฮะสามจุดสองเลยเหรอ แสดงว่ามันใหญ่กว่าไอซาไอซาที่เราไปดูดิ
ใหญ่กว่า แข็งแล้ว
จังหวะนี้แน่นๆเลยครับเมื่อกี้เรายืนฟังตรงนู้นนึกว่าฟ้าร้องอ่ะ โคตรสุดอันนี้เครื่องสามร้อยสิบสอง แรงม้านะครับเป็นเครื่องดูซาน ดี อี สิบสอง ก็น่าจะเป็นเครื่องประมาณสิบสองลิตรแต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้นะครับกำลังแรงม้าเนี่ยก็จะ น้อยกว่า ซานี่ เอส วาย ห้าร้อยนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าพละกำลังในการขุดนี่ล้นเหลือครับ นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านงานหินใหญ่งานเหมือง เนาะเพราะว่า กำลังเนี่ยมันแน่นอนว่ามันมันเยอะกว่าพวกสองร้อยแน่นอน เนื้องานก็ได้เยอะกว่าพวกสองร้อยนี่บุ้งกี่ประมาณคิวหนึ่ง
คิว
แต่ว่าไอ้นี่คือสามคิว โอ้โหวันนี้ครับ นี่นายบอสพามาชมวิวภูเขาโคตรสวยที่นี่ บอกเลยว่าที่นี่ถูกกฎหมายนะครับเผื่อใครสงสัยอะไรมีใบอนุญาตหน้าบ่อทางเข้าบ่อตัวลูกครับ แม่เต็มแล้ว ไวจัด บอกเลยว่าเต็มไวมากดีพามาดูกันใกล้ๆครับ อืม โอ้แค่ตักหนึ่งก็ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ ไวเกิน ใหญ่มาก มันใหญ่มันโตมันอ้วนไปหมดเลยครับ โอ้ย บูมอาร์มนะช่วงล่างนะปุงกีนะโอ้โหมันใหญ่ดีจริง โดยเฉพาะช่วงล่างครับโอ้โหดูช่วงล่างเขาใหญ่มาก เดี๋ยวรอคันต่อไปมา โอ้ปุ้มกี่โคตรใหญ่ ใหญ่สุดๆไปเลย นี่ผมถามทีมงานมาน้องเขาบอกว่า คันนี้เนี่ยดูซานห้าร้อยเนี่ย กินน้ำมันพอกับไอ้โคมัสึ อ่าสองร้อยรุ่นแปดใช่ไหมอ่าก็วันหนึ่งประมาณสองร้อยเท่ากันสองร้อยลิตรนะ อุ้ย โคตรสุด ใครจะคิดว่ารถใหญ่ครับ กินน้ำมันเท่ากับรถสองร้อยโอ้โห รถใหญ่นี่ เรื่องความคล่องตัวความเร็วนี่อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องพลังการขุดนะครับคือพละกำลังนี่เยอะมาก นะความเร็วไม่เน้นเน้นกำลัง ตอนนี้รถ พ่วงใหม่ครับเข้ามาเรียบร้อย นี่เลยพ่วง อี ซู สามหก อันนี้ก็สามมิตรครับ ภาคใต้นี่เขานิยมสามมิตรเป็นอย่างมาก นี่ โอ้โหหินทั้งแท่ง เดี๋ยวพอตักแล้วเดี๋ยวให้คันนู้นครับมาแยกต่อ โอ้โหหินทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหขาวครับโดนหินแน่นอนชัวร์ โอ้ตักนี้เต็มเต็มเลยครับ ค่อนข้างเต็มอยู่ออกไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเยอะเลย คู่นี้แรงทั้งคู่เลยครับ สองร้อยนี่เหมือนจะขึ้นเนินแล้วครับ หรือว่าเปิดทางขึ้นไปด้านบน อุ้ยหินหินหินก้อนใหญ่เลย ดูทรงแล้วเหมือนจะเปิดทาง ทำทางครับ โอ้หินนั่นน่ะหินนั่นน่ะ เสียงนี้ไม่ต้องสืบหินแน่นอน ดิน พี ซี พี ซี สองร้อยตักใส่รถพ่วงครับ